โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็มาอยู่กับรายการ JozGamingZ ที วี และวันนี้เราก็จะมาโปรโมทร้านอ่า Crazy Crz Shop นะครับนี่ เป็นร้านที่นะ ดูโหดโหดมากนะครับ เป็นร้านที่นะ จะไม่รู้จะพูดไงดีนะครับ แต่เขาแบบร้านนี้ดูโหดมาก โหดจริงนะครับ โหดจริงอะไรจริงนะครับ ราคาโคตรจะถูกเลยนะครับ ดูของในร้านดิเห็นไหม อันเนี้ย Crz Shop Big Sale นะครับ ดู Garry's Mod จาก สามร้อย ใน Steam ใช่ไหม สามร้อยหกสิบเก้า ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เพจเราขายในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อ่า อ่า อะไรวะ ซี เอส จี โอ ไอ้ Counter Strike Global Offensive นั่นแหละ เออ ขายในราคา สามร้อยหกสิบเก้า ในเพจนี้เราขายราคา สองร้อย บาท น่า สุดยอดมากเนี่ย เพจนี้ จี ที เอ V จากที่เขาขายใน Steam ใช่ไหม ขายในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพจ เพจขายในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เห็นไหม ดูดิ เกมถูกมากนะครับ ถูกจริง Left four Dead ก็ถูก Left four Dead ทู ด้วยนะ นี่ดูเกมนี้อ่ะ The New Order เนี่ย จากราคาเป็นพันอ่ะ เหลือ สามร้อย กว่าบาท โอ้ หักไปตั้ง เจ็ดร้อย กว่าบาท สุดยอดเลยเว็บนี้ ไม่มีที่ไหนเอาทำกันแล้วนะครับ Tomb Raider นะครับ อันนี้ Ark Survival สำหรับใครที่ชอบเล่นก็นะ วิธีการรับเกมก็รับผ่านอีเมลก็ได้นะครับ แล้วสามารถเติมไอ้เดี๋ยวนี้ขอบอกก่อน นี่ มันมีนี้ให้ด้วยนะ เบอร์ เบอร์โทรติดต่อนะครับ แล้วก็ T ที เอ็ม ที เห็นไหม ช่องจ่าย ช่อง ช่องทางการจ่ายเงินนะครับ KBank Wallet to Wallet แล้วก็ T ที เอ็ม ที ที เอ็ม ทู อะไรวะ <laughs> ที เอ็ม ที ทับแล้วกัน ช่างแม่ง เออ เกมนี้เป็น เป็นร้านขายเกม เกมถูกลิขสิทธิ์นะครับ เกมใน Steam นะครับ แล้วเราก็สามารถ เราสามารถจ่ายกับบัตรทรูมันนี่ได้ เช่นเราเข้าไปซื้อในเซเว่น พี่ครับ พี่ครับ สลิปทู ห้าสิบบาท เออ เราก็สามารถซื้อแบบนั้นได้ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้วยนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ นะ ทิ้งลิงก์ให้ แล้วนี่ มีกิจกรรมแจกรางวัลด้วยนะ สุดยอดอะแบบนี้ ไม่มีใครก็ที่ไหนแจกกันอีกแล้วนะครับ แจก จี ที เอ ด้วยนะ ไม่ใช่แจกอะไร แล้วตอนนี้เป็นอะไรวะ สำหรับใครที่อยากซื้อเกม จี ที เอ V ในราคา หนึ่งพัน บาท สามารถทักได้ในเพจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เพจนี้ทักเมื่อไหร่ตอบเมื่อนั้นครับ ทักตอนตีหนึ่งเขายังตอบได้นะครับ สุดยอด นี่นี่ผมปัญญาวัฒน์ อะไรวะ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่มันมีเกมชุดแบบนี้ด้วยนะ สุดยอดจริง เห็นไหม จี ที เอ วี ราคาหนึ่งร้อยโอน โอนนี่ดูราคาโคตรจะถูก ใครที่ไหนก็ทำกันไม่มีแล้ว โหสุดยอดมากนะครับ โอเค ดูดูดู โปรโมชั่นด้วยนะ มีโปรโมชั่นในการซื้อด้วยนะ โปรโมชั่นเดือนกุมภาพันธ์ จี ที เอ วี ราคา พันห้าร้อย บาท ได้เกมเพิ่มอีกสองเกมคือ บี เอฟ กับอะไรวะ เด็ก เด็กเตอร์ ด็อกเตอร์ ช่างมันนะครับ ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถรับเกมผ่านทางอีเมลได้นะครับ นี่ตอบถามแชทตอบแชทได้นะครับ โอเค งั้นผมก็ขอลาไปด้วยนะเอ้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่มันจะมีการเติมบัตรทรูมันนี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ทิ้งลิงก์ในการเติม กับบัตรทรูมันนี่นะ นี่เป็นลิงก์นี้ครับ เราสามารถสมมตินะผมซื้อเกมอ่า เอาอะไรวะ เอานี้แล้วกัน สมมตินะผมซื้อแบบสมมตินะนามสมมตินะ โอเค ผมเขียนบัตรตู้ โอเค ชื่อในเฟซ ชื่อในเฟซทัศนอกได้ไหม ทัศนอก โอเค แล้วก็ ราคาบัตร อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ สามร้อย นี่ก็เขียนไปเลยสามร้อยครับ การสั่งซื้อนี่ไม่ต้องเขียนนะครับ แล้วก็กดเติมเงินไปเลยครับ นี่ต้องบัตรนี้ต้องเป็นของจริงนะ อย่าเขียนบัตรหลอกมานะ สำหรับใครที่อยากได้เกมในราคาถูกแบบนี้ก็สามารถมาจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถโทรไปติดต่อได้นะครับ True Wallet ก็สามารถเขียนเบอร์นี้ก็เติมเงินได้นะครับ โอนให้เขาแล้วเขาจะส่งเกมมาให้ บอกเขาผ่านอีเมลนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ นะ บ๊ายบายแล้วกัน ไม่มีอะไรละ บ๊ายบายแล้วกันครับ